มาดิค่ะก็อยู่ช่องค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาแจกของค่ะใช่ไหมอ่าเราก็จะนำทีมโดยนะคะนักแสดงอาวุโสของเรากค่ะปา่าแล้วก็มีน้ำหวาน้องเอกของเราน้องอาร์ตค่ะแล้วก็นางเอกอีกค่ะน้องกี ตัวร้ายไปะจกของของเราแล้วก็ทีมงานของพวกเราทุกคนเลยนะคะก็จะมาช่วยกันแจกของนะคะใช่ไหมมีอะไรบ้างคะประดาวันนี้มีข้าวสารมีมาม่ามีไข่แล้วก็มีขนมเด็กๆค่ะหลายอย่างหลายอย่าง่ะรวมๆกันนใช่เดี๋ยวเราจะให้ดูเดดี้แทนหน่อยแถวบล็อกบล็อกที่บ i n g แจ้งทางทางผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านว่าเราจะแจกตอนห้าโมงเย็นตอนนี้กี่โมงแล้วก็เนสี่โมงสี่สี่โอ้โอ้สี่สี่สี่เลขสวยอ่านี่คนบอสบอสแจกไปนะอ่านี่บอสบอสใหญ่แจกก่อนบอสใหญ่แจกเดินไปเลยครับเดินเลยเดินเลยมาเลยเดินเลยมาเลยเดินเลยเดินเลย มักสี่นสี่ไม่ทันหนึ่งขอได้รับให้ลูกสวยรวยทรัพย์นับอันนั้นไปตลอดกาลน,นะเจ้าค่ะ Hai Rico. Đã dám khỏi đọt rồi đó. Nhanh lên. Rồi rồi. Rồi

จองตัวอะไรจองตัวอะไรที่มาคนที่มา้นลืมเอาแว่นเท่มาเนี่ยไหนนะพีซเนี่ยเอาไปดูตรงไหนเราไปดูไปดูไปดู้เเสือแล้วก็ดแค่นี้นะจะเป็นูกดูค่ะแนะนหมดเลยต้องถกต้องถูกมิลานบอลารก มหมดแล้วค่ะสุดท้ายแล้วนะคะโอเคค่ะเมื่อกี้นี้นะคะเราก็แจกของเสร็จเรียบร้อยแล้วรอวหมดภายใน15นาทีค่ะเ แล้วก็ช่องของพวกเราด้วยนะคะนี่ค่ะ<า>มีน้องใหม่ด้วยนะคะนี่ค่ะชิคชิคชาแนลนะคะฝากไปติดตามกันด้วยนะคะหนังสั้นดีๆนะๆก็ฝากฝากไปชมไปติไปคอมเมนต์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะฝาก,กติดตามช่อง